ใส่ใจ ใส่ใจขาข้างขวา จากต้นขาไปเข่า เข่าไปปลายเท้า เห็นตัวใส่ใจ ใส่ใจที่ศีรษะ ใส่ใจ แขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา ใส่ใจลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย ใส่ใจขาข้างขวา ใส่ใจแล้วมองเห็นได้สองประการ ใส่ใจศีรษะเห็นความรู้สึก ในการใส่ใจเห็นอาการของศีรษะ ใส่ใจแขนข้างซ้าย เห็นตัวใส่ใจ เห็นอาการของแขนข้างซ้าย ใส่ใจแขนข้างขวา เห็นตัวใส่ใจ เห็นอาการของแขนข้างขวา ใส่ใจลำตัว เห็นตัวใส่ใจเห็นอาการของลำตัว ใส่ใจขาข้างซ้าย เห็นตัวใส่ใจ เห็นอาการของขาข้างซ้าย ใส่ใจ ขาข้างขวา เห็น ตัวใส่ใจ เห็นอาการ ของขาข้างขวา ใส่ใจที่ใบหน้าเห็นตัวใส่ใจ กำลังใส่ใจ อยู่ที่ใบหน้า <coughs> ใส่ใจที่กระหม่อมเห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจที่กระหม่อม ใส่ใจท้ายทอย เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจอยู่ที่ท้ายทอย ใส่ใจศีรษะซีกซ้าย เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจอยู่ ที่ศีรษะซีกซ้าย ใส่ใจ ศีรษะ ซีกขวา เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจอยู่ที่ศีรษะซีกขวา ใส่ใจ รอบรอบคอ เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจรอบรอบคอ ใส่ใจไหล่ซ้าย เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจ อยู่ที่ไหล่ซ้าย ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน เห็นตัวใส่ใจ <coughs> ใส่ใจไหล่ขวา เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจ ใส่ใจต้นแขนไปจนสุดปลายแขน เห็นตัวใส่ใจกำลังใส่ใจอยู่ ใส่ใจบริเวณลำตัวด้านหน้า ใส่ใจลำตัวด้านหลัง ใส่ใจลำตัวซีกซ้าย ใส่ใจลำตัวซีกขวาเห็นตัวใส่ใจ แล้วย้ายไปย้ายไป ใส่ใจ ขาข้างซ้าย จากต้นขาไปเข่า จากเข่าไปปลายเท้า <coughs> เห็นตัวใส่ใจ ใส่ใจทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มหน้าผากใบหน้าคอทรวงอกลงไปสุดลำตัว ออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มท้ายทอยคอแผ่นหลัง ผ่านสะโพกออกต้นขาถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกซ้าย ผ่านคอบ่าไหล่ แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปทั่วทั่วกระหม่อมแผ่ความรู้สึกลงไปเต็มศีรษะซีกขวาผ่านคอบ่าไหล่แขนข้างลงไปถึงปลายเท้า ใส่ใจไปเรื่อยๆ ตามดูตามรู้ตามสังเกตตามใส่ใจ มันระลึกมันรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ใส่ใจอยู่ตลอดเวลา